ใช่เลย มาแล้วครับมาแล้วครับสวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีค่ะ
น้องสุภูสุคนครับ มาพอดีมื้อนี้นะครับ มีโอกาสมาเบิ่งพื้นที่อยู่ที่อำเภอครับ ท่านปลัดอาวุโสครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ปลัดสาวแสนสวยของอำเภอโกสุมพิสัยครับ เอามาเบิ่งมาเบิ่งสถานที่ครับพี่น้อง เขาจะเอามุมไหนครับ
มุมนี้นะคะ เราจะเอามุมนี้แหละ
มุมนี้
เป็นลักษณะคอนเซ็ปต์คือว่า นางรำก็จะรำยาวสุดถนนโน่นไปเลยจริงๆนะคะก็เลยว่าเวทีของท่านมันค่อมอย่างนี้ไหมหรือยังไง
มันก็อยู่ที่เราจะแผนวางตรงไหนจะเปิดให้ เปิดพื้นที่ไหม มันก็ได้เบิ้ลแหละครับเขาจะเอาหรือจะเอาหรือจะเอาเอียง เอียง มันก็มันก็ได้เบิ้ลแต่ว่ากันกันเราจะปิดถนนเลย
ปิดถนนเส้นนี้จะปิด
เครื่องเสียงก็จะยุ่งคุณนะครับเครื่องเสียง
อืม
แต่ว่าก็อยู่กลางถนนอยู่ได้นะคะ
ครับ
ปิดกับเครื่องเสียงอยู่พุ่น
เดี๋ยว
<laughs>
หมายถึงว่าแห่มาจะมาจังซี่บ่ มัน มุมมองของผมว่ามันแคบเว้าเรื่องว่าแคบบ่แคบมากแคบกว่าอยู่ทางนั้นอีก
แคบ
ที่ตามที่ที่เบิ่งอ่ะ แล้วก็มันบ่สง่า หมายถึงว่าเรา plan plan แบบว่าสถานที่ book ไว้เบิดแล้วบ่ครับ
แมนคือหมองนี่ก็จะเป็นที่พัก ที่พักของหัวหน้าสวนนู่นนี่นั่นเวลาเขาร่วมกิจกรรมพิธีเปิดก็ให้อยู่ใต้นี้เลยอยู่นะสถานเวทีอยู่นี่ตรงนี้ก็คือ ผู้ร่วมงานคือ
มันจึงเฉียงสิบ่
โอ้
หรือวันเดินแบบเวทีอยู่นี่นางแบบก็อยู่ในนั้นได้อีกเยอะอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเพราะว่าเดินแบบมันประมาณเกือบสี่ร้อยคู่เกือบสี่ร้อยคนนะคะ
ครับ โอ้
ตรงนั้นมันจะไม่มีที่ให้เขาอยู่เพราะมันแคบ ก็เลยเนี่ยเราอ่านทีมว่าเรามีหอประชุม
มองมองถึงว่าแต่จริงๆนะในในมุมมองเนาะขออนุญาตว่า จริงๆมองนี้มันก็เป็นโซนเดียวกันนี่แหละที่เอาขอครับเราจะมันเนี่ยถ้าเป็นหลังเวทีตรงนี้เขาก็ต้องอยู่ตรงนี้ได้อยู่แล้ว อ่าในในมุมมองผม แล้วก็มันจะ เวลาเราจัดสถานที่ออกไปนี่ ถ้าอยู่จุดนี้ถ้าต้นไม้ มันก็ต้องเอาออกเบิดแหละ
ติดต้นไม้นี่บ่
อันนี้ต้นไม้เนี่ยจะล้อมออกนะคะจะล้อมออกเอาไปปลูกที่บ้านนายอำเภอเลย
โอ้จะขุดออกบ่
แมนค่ะเพราะว่าเราเรามองก็ก็มองเหมือนที่ท่านว่าเลยมันอยู่ข้างหลังแต่ทำไงเราจะดึงคนจากข้างหน้ามาข้างหลังได้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ไฟ
อ๋อ
ยาวมาพี่ คือให้เขาเดินเที่ยวข้างหน้างานดูซุ้มต่างๆแล้วก็ผ่านลอดอุโมงค์ไฟ
ครับ
เข้ามาช่องนี้ คือตามช่องนี้มันจะไม่ได้มันจะไม่ได้ภาพลานจอดรถมันจะเป็นภาพจุดเช็คอินต่าง
อ๋อ
ครับ
อ๋อถ้าขุดต้นไม้ออกก็พอได้อยู่
ๆนะคะ
<laughs>
ก็พอได้อยู่
แต่ต้นไม้เนี่ยต้องเอาออกอยู่แล้วนะเขามาเอาออกวันนี้
เขาเรียกว่ากันก็อยู่ที่ทางเพิ่นแผนมาเนาะ
อืมแต่ว่า
เรื่องเวทีมัน ตามตามตามที่ผมว่าแหละครับมันจะเป็น
มันได้
เราจะทำเป็น เวที อาจจะเป็นสองชั้นแต่คือสองชั้นนี่
คือ ไม่ต้องสูงมากค่ะเน้นเวทีไม่ต้องสูง
ก็จะเอาระดับ
พอหนา
ระดับนี้เพื่อแล้วก็อีกระดับหนึ่งมันจะเป็นเพื่อจะ เกี่ยวกับถ้าเรามีดนตรีมีอะไรมันก็ต้อง ขึ้นระดับนี้ เจ็ดสิบ
อืม
ก็ปกติของนางลาด เป็นสองชั้นนะชั้นหนึ่งคือมันต่ำอยู่ระดับนี้แล้วก็แล้วเราก็ต่อแคทวอล์กออกไป
แต่เวทีไม่มีการการตั้งเครื่องเสียงอะไรนะคะไม่ไม่ไม่ถือว่าไม่มีโปงลางไม่มีอะไรขึ้นบนเวทีค่ะไม่มี
ครับ
ทีนี้จะไม่มีก็ก็คือเปิดผ่านเครื่องอย่างเดียว
เปิดผ่านเครื่องอย่างเดียว
ใช่เพราะเราไม่ได้เอาการแสดงของของนักเรียนมาเพราะว่ามันใช้ใช้เวลาเยอะกว่าจะขึ้นกว่าจะลง
ครับผม ครับ
ก็เลยเป็นเน้นการแสดงที่ไม่ใช้อุปกรณ์มาก
วันแรกคือทำอะไรครับ
นะ
วันแรก
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงประกวดร้องเพลง
ใช่
วันที่สอง
วันที่สองเอ่อนางงามวันที่สามเดินแบบ
ประกวดนางงามวันที่สามเดินแบบ
เพราะฉะนั้นแคทวอล์กต้องมาวันที่สอง
ครับ
ตั้งแต่วันที่สองค่ะ แคทวอล์ก
ก็คือ แคทวอล์กนี่จะหมายถึงว่า
ใช้งานที่สอง
ยามมื้อคืนน่ะ
ค่ะ
ยามมื้อยามยามกลางคืนของวันที่
สอง
วันที่สองนี่ จะติดตั้งเลย
ใช่ค่ะเพราะวันที่สองนางงามเดินแล้วไงคะนางงามประกวดแล้วก็ให้นางงามเดินบนแคทวอล์ก
แต่ว่า ครับ แต่ว่าวันแรกเราใช้แค่เปิดงาน
ใช่ กับร้องเพลงแค่นั้น
ร้องเพลง
คาราโอเกะใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันต้องเป็น ซาวคาราโอเกะเป็น
เพราะว่า sound คาราโอเกะแล้วก็ก็คือจะให้เขาเตรียม sound มานั่นแหละแต่มันก็จะมีทุกงานอ่ะมันจะมีแบบไม่ได้เตรียมมาก็มีเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเครื่องเสียงเราก็ต้อง
อืม
ก็คน
standby ด้วย
เรื่องเครื่องเสียงมัน standby แล้วครับ
ค่ะ
ก็สำคัญที่คนจะมาร้องเขาต้องเตรียม sound ตัวเองมาเลย
ค่ะ
ให้เขาเตรียมมาเลยเราต้องบังคับเขามาเลยจะจะดีที่สุด
อืม ใช่ค่ะเดี๋ยวมามาเจอหน้างานแบบคีย์ไม่เหมือนกันคีย์สูงคีย์ต่ำแล้วก็ร้องไม่ได้ตามที่ซ้อม
ครับ ใช่ครับ
นะคะ อ๋อ
อย่างนี้คือ
ถ้าเวทีต่ำเนาะเพราะว่าเวทีจะแบบไม่ไม่อยากให้สูงมากเพราะนางงามเดินขึ้นมันลำบาก
ครับ
แล้วก็พื้นก็อยากให้เรียบมันจะได้ไม่สะดุดเวลาเดินแบบเนี่ยถ้ามันมีจุดใดจุดหนึ่งเผยอขึ้นมาเนี่ย เวลาเดินไปมันจะล้ม
นางงามจะอยู่อยู่ประมาณกี่คนนะครับ
ยี่ไม่ไม่เกินยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าคน
ใช่ค่ะ
สองก็สองแถวมันได้อยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของ อ่าวันที่ประกวดนางงามหมายถึงว่าวัน วันเดินแบบ ประมาณ ประมาณกี่คนนะครับ
ตีไว้ขั้นต่ำละสี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อย
กระแสดีกระแสดีค่ะช่วงนี้
สี่ร้อยนี่
อืม
มันก็ขึ้นบนเวทีจะหมดไหมสี่ร้อย
ไม่ขึ้นทีละคนค่ะ
ขึ้นทีละคู่บ่
ทีละคู่ขึ้นไม่ได้ขึ้นทีละสี่ร้อย
อ๋อ
ก็เดินเซอร์หัวเรา
โอ้ยเนาะ
มันต้องใส่
ไงกะ ไม่ไม่เราก็จัดคิวให้ขึ้นเป็น
นี่เลย
step แล้วนะคะอ่า
ไว้ว่าบางทีอาจจะเอามารวมกันเหมือนประกวดประกวดนายแบบนางแบบอย่างสั่นไหม
อืม
ไม่ไม่ไหวไม่ไหวค่ะสี่ร้อยคนก็คือขึ้นขึ้นโชว์ตัว
บนเวที
pose หมุนไฟ follow ตามปั๊บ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 
ครับ
อ่าประมาณนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นทีมทีมของของท่านผู้ใหญ่ก็ต้องมี
อืม
อ่าทีมที่จะฉายไฟตามอ่าบุคคลสำคัญอะไรอย่างเงี้ยอย่าง วี ไอ พี ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านก็ต้อง follow ไปที่เขา
ไฟโพโล
อ่า จะสิผู้ว่ามาสิฉายปั๊บเนี่ยนะคะแล้วก็ทีมไลฟ์สดจะเป็นอีกทีมหนึ่งอะเนาะเพราะท่านจะมีแต่
อืม
ครับ
จอมาให้ทีมไลฟ์สดเขาก็จะเขาก็ฉายภาพ เข้าจอข้างหลังทีนะ
ครับผม
พูดถึงแล้วจอนี่ประมาณใดคะท่านนี่วะ
ก็ประมาณนี้แหละครับความกว้าง
เนี่ย
สูงก็ประมาณสูงเพิ่มอีกเมตรนึงครับ
สูงเพิ่มอีกเมตรนึงเจ
ครับ
จอนะคะ
เอาคือมันก็สามเมตรนะ
สามเมตร
ห้าคูณสามไหมอันนี้เนี่ยความกว้างประมาณนี้ความสูงอีก
อันนี้
อันนี้มันสองเมตรเนาะอีกเมตรนึง
อันนี้ความ
อันนี้สองเมตรครับความกว้างซ้ำนี่แหละครับ
ความกว้างนี่บอกสองเมตรหรือว่าเป็นสามเป็น
ประมาณนี้ ไหนฮะอันนี้ความสูงคือสองเมตรครับเนี่ย
อ๋อสองสองแต่ว่า
ผมมันมันจะขึ้นมาอีกเมตรนึง
ตัวจอนะใหญ่ก็ถือว่าโอเคถ้างั้นก็
ครับ แล้วแล้วก็ความความยาวอันนี้ อันนี้ประมาณห้าเมตรกว่า
ความยาวห้าใช่ไหม
ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้จากนี้ไปนั่นแหละครับ
ความยาวห้า
คือความเขาใช้คำว่าความกว้าง อันนี้ความสูง
เฮ้ยเราพูดคนละภาษากันใช่ไหม
ครับ ครับผมครับผม ประมาณห้าคูณสาม
อ๋ออย่างนี้ก็โอเค concept มันได้เพราะว่าเราจะขึ้น
ครับนี่คือจอกลางเลย
ขึ้นสปอนเซอร์ขึ้นอะไรก็คือผ่านจออย่างเดียวเลย
ครับ
แต่ว่าจะมีที่คุยกับท่านไว้คือจะมีด้านข้างเนาะ นิดเดียว
ด้านข้างก็จะเอา
เพราะว่าเราจะเอาขึ้นป้าย
มาจากจอเอฟเฟกต์ เป็นจอกราฟิก ด้านข้าง
ด้านข้างมีจออีกเหรอแล้วยังไง
ก็ ก็มี
อือฮะราคาเพิ่ม
<laughs> อยู่ที่ทางอำเภอจะพิจารณา อยู่ที่อำเภอ
<laughs> ความหมายว่าถ้าจอกราฟิกหมายถึงว่า
อ่าครับ
ภาพมันจะฉายออกสามจอพร้อมกันนี้เหรอคะใช่ไหม
ความกันได้หมดครับหรือหรือตัวนี้เป็นจอหลัก
อืม
สมมติว่าเขาเรียกว่าจอ
อืม
จอหลักจอข้างมันจะเป็นกราฟิกหมายถึงว่ากราฟิกเราจะเป็น
อืม
back อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ใช่ไหม
ครับแต่ตัวนี้คือสมมติว่าถ่ายภาพของคน อ่าถ่ายภาพถ่ายภาพของงาน
อ่าฮะ
มันก็จะขึ้นงานแล้วด้านหลังก็จะเป็นประดับกราฟิกอะไรขึ้นมาอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ก็ประมาณนี้ครับ
โอ้ ค่ะสงสัยต้องหาสปอนเซอร์อย่างท่านท่านหน่อยละ สนับสนุนอำเภอแน่คนไทยอำเภอบ้านแพง
<laughs> ว่า สำหรับ เอาพี่น้องครับนี่
<laughs> ไทยบ้านแพง
มื้อนี้ถือว่ามามาดูพื้นที่ นะครับ ตัวแทนของอำเภอท่านปลัดอาวุโสนะครับ
ได้รับความอนุเคราะห์กับท่าน
เขามาจากเดือนแล้วครับใหญ่เขามาจากเดือนเพิ่งมาใหม่เด้
สี่เดือนค่ะสี่เดือน
สี่เดือนท่านปลัดอ่าปลัด
กัญญาภาคแจ่มใสค่ะ
กัญญาพัฒน์เนาะ
ค่ะ
กัญญาพัฒน์แจ่มใสนี่
ปลัดอาวุโสค่ะ
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านก็อยู่อำเภอมายี่สิบเอ็ดปีนี่ ตั้งยี่สิบเอ็ดปีเจอทุกรุ่นครับยี่สิบเอ็ดปี แต่ว่าปีนี้พอดีท่านท่านนายอำเภอ ท่าน
ท่านฉลองค่ะ
อาฉลอง นะครับ ท่านฉลองอ่า เดี๋ยวนะครับเพิ่นก็เป็นปีนี้เพิ่นนะครับให้ทางเพชรลำเพลินดูแลเกี่ยวกับระบบเวทีแสงสีเสียงให้ก็เลยได้มาเบิ่งพื้นที่ครับ
จะให้ ให้อลังการที่สุดนะคะเดินแบบแบบอลังการที่สุด
<laughs> โอ้ ก็เอาเอาตามที่ทำได้นะครับมาช่วยกันนะครับเฮ็ดมาช่วยกัน
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
งาน บุญคูณลานนี่
ค่ะ
ของดีอำเภอโกสุมพิสัยครับระหว่างวันที่
สิบสามถึงสิบห้าค่ะ ธันวาคม
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
ครับ ประจำปี
มีประกวดภาพถ่ายด้วยนะคะใครมาเที่ยวงานประกวดภาพถ่ายโพสต์ลง Facebook
นี่
ใครมียอดไลค์สูงสุดมารับรางวัลได้เลยค่ะนะคะมีรางวัลให้ด้วย
โอ้ ครับ
เที่ยวด้วยถ่ายรูปไปด้วยเซลฟี่ไปด้วยแถมถ้ายอดไลค์สูงสุดได้รางวัลนะคะ
ถือว่ากิจกรรมหลายกิจกรรมครับพี่น้อง
อ่าแชร์ค่ะแชร์ออกไปเยอะๆนะคะแชร์ออกไปเยอะๆค่ะ
ฝาก <laughs> ฝากโปรโมทสิบสาม สิบสี่ สิบห้า ธันวาคมพอดีเฮาบ่มีงาน
ค่ะ นะคะ
ก็ได้มาซอยทางอำเภอเพิ่นครับกิจกรรมที่ว่างานกิจกรรมร่วม
ค่ะ
นะครับดีๆฉะนั้นแล้วฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับผู้ทุกคนครับนี่บรรยากาศตอนนี้อยู่ทางด้านหลังอำเภอนะครับหรือหน้าหอประชุมอำเภอโกสุมพิสัยครับในตอนนี้
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการทำความสะอาดใหญ่ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคในในส่วนของ สถานที่เนาะเดี๋ยวแค่ อ่าแบบแปลนงานว่าเราจะเพิ่มเติมตัวไหน ในส่วนของที่ผมว่าความสูงของเวที
ค่ะ
นะครับ เอาระดับของชั้น ชั้นชั้นเวทีระดับ มันจะมีสองชั้นเพื่อ เขาจึงแต่งเติมเบาครับฟอร์หน้าจะเอา จะเอายาวเท่าไหร่
เขาก็อยากเดินเยอะหน่อยถ้ามันสั้น
<laughs> อยากเดินเยอะ
ถ้ามันสั้นนะชุดเขาตัดมาเป็นหมื่นค่าแต่งหน้าเขาอะไรมันยังไม่คุ้มให้เขาเดินไกลหน่อย
<laughs> เมื่อเอา โอ้ โอ้
นู่นนะ
อันนี้คมประมาณนี้เอาสมมติละขออนุญาตท่านท่านบอกขอรับครับ สมมติว่าหน้าเวทีมันจะจะอยู่ตรงนี้เนาะสมมติว่าของเวทีโดยตรง
ค่ะอันนี้คือขอบเลยขอบ
แล้วก็มันแคทวอล์ก ความกว้างของแคทวอล์กเราจะ
ได้ได้ถึงสิบเมตรได้ไหม
เรื่องสิบเมตรมันก็ได้อยู่ครับ
ค่ะถ้าสิบเมตรก็เป็นสุดโอเคค่ะ
แต่ กระดานแผ่นเดียวมันจะสวนกันได้ไหม
มันมันต้องเดินสวนกันสองคนนะคะ
สองก่อนเมตรยี่สิบหรอกระดานแต่ว่ากันกระดานสองแผ่นอ่ะ
ใช่
สองแผ่น
สองแผ่นคู่กัน
คู่กันไปเลย
ยาวไปเลย
อืม
เพราะจะเป็นเดินคู่จะให้เดินคู่เพราะว่าด้วยจำนวนคนเยอะต้องต้องให้
ถ้าเดินคู่
สองแผ่น
เดินคู่
สองแผ่นก็
แผ่นเดียว
สองเมตรสี่สิบ
แคบ
เดินคู่
สองเมตรสี่สิบ
สองเมตรสิบก็สี่เมตรแปด
สองเมตรสี่ห้ามันก็จะประมาณนี้ครับนี่จาก
เดินคู่เข้าไป
สองเมตร
เส้นตัวนี้มาถึงตรงนี้ครับกระดานสองแผ่น นี่
สวนกันพอดี
หนึ่งเมตรนี่ครับตรงนี้เลยครับกระดานสองแผ่น
เนี่ย
อืม
หมายถึงว่ากระดานนี่กว้างๆนี่ครับนี่
ความกว้าง
จากนี้มานี่ประมาณนี้
อ๋อ
ยาวเลยครับ
กระดาน
นี่สมมติว่าท่าน นี่แหละครับนี่แหละครับ
ก็เดินก็เดิน
มันจะอยู่ตรงนี้ครับ
โอเคไม่ตกเวทีนะ
ไม่ไม่ไม่สองแผ่นคนละแผ่นเลย
อืม
ได้ประมาณสามคน ก็ประมาณนี้
สองคนก็พอแล้ว
จะเอาประมาณสิบเมตรใช่ไหม
ค่ะ
นี่แล้ว
นี่แล้ว
<laughs>
สิบเมตรจะตกพี่แล้วครับ
ใช่
เส้นนี้พอดี
ที่มันเนี่ย
เพราะว่านี่ระยะสิบเมตรจะพอดี
เนี่ยเส้นนี้พอดี
สิบเมตร ครับประมาณนี้ ได้ไหมประมาณนี้สิบเมตร
แต่ว่า
จะเอาสองเส้น
แต่ว่าแต่ว่าคือแค่แค่ตัวทีตรงนี้จบไม่ไม่มีด้านข้างนี้อีกใช่ไหม
ก็
ไม่มีใช่ไหม
จริงๆ
จะเอาด้านข้างบ่จะเอาข้างอีกบ่เป็นตัวทีบ่
หมายหมายถึงพอเขาเดินมาแล้วเขาก็จุ่มหน้าลงอย่างนี้เลยเหรอคะ
ไม่ใช่กัน
<laughs> ก็ออกแบบให้ผมมาเลย
จะเอาตัวทีก็
มันมันก็ได้หมดเลย
ทำให้ทำให้ได้หมดครับ
ก็คือพอเดินเดินมาปุ๊บก็ท่านท่านก็แยกไปทางนู้น
อ๋อ
ครับ
อีกคนนึงก็แยกไปทางนี้แล้วก็เดินมาบรรจบแล้วก็ลงเวทีอย่างสี่นะไหมคะ
อ๋อ ทางกับตัวทีข้างละแผ่น
ลงไปด้านหน้าด้านข้างเลย
นั่นแหละที่ว่าเวทีตัวทีเนี่ยไหมมัน
งั้นก็
ได้
มันคือแบบนี้มันไม่ดีค่ะ
งั้นก็ตัวทีเพิ่มข้างละแผ่นก็จบ
พอเดินมาปุ๊บ
ออกเนาะ
สองแผ่นล่ะ
เดินมาถึงจุด center ปุ๊บ
สองเลยบ่ที่มันยาวเลย
เอาตัวที่ดิ
อ่าฝ่ายหญิงก็เดินไป
เออนั่นแหละ
มันก็ต้องสองแผ่นด้านยาวดิ
ฝ่ายชายก็
ตัวนี้มันสองแล้วตัวนี้อีก
ก็เป็นประมาณสี่เมตร
อืม
กว่า
ค่ะ
สี่เมตรสี่เมตรกว่าหมายถึงว่า
มันสุดพุ่นบ่
ตัวทีตัวนี้
อือฮึ
สี่เมตรก็กระดานสองแผ่น
สองแผ่นบวกบวกตัวนี้
เราก็ต้องไล่กระดานเบื้องว่ามันมันจะมี เรื่องมันมีแล้วล่ะกระดานมันมันโอเคอยู่มันพออยู่ไหมครับ
อืมถ้าได้
กระดานห้อง มี
ทำได้มาตรฐานท่านก็จะเยอะ
<laughs>
ได้งานเพิ่มหลายเด้
อ๋อให้เอา
ก็
บัดนี้
ที่เดินมาก็
ก็ว่าเป็นอย่างนะครับก็มาซอยกันเต็มที่นะครับอยากให้งานมันออกมาดี
เนาะถ้าถ้างั้นก็คือคำว่าตัวทีหมายถึงพอเดินมาถึงปุ๊บแล้วถ้าคน
ได้ครับ
แยก
ซ้ายชายก็ไปซ้ายขวาก็ไป
เข้าใจแล้ว
อ่าหญิงก็ไปอย่างนี้ แล้วก็เดินมาบรรจบกันแล้วค่อยลงข้างหน้าอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องมีบันไดที่ให้เขาลง
ข้างหน้าด้วย
บันได บันไดที่ให้เขาเดินลงคือเขาจะไม่เดินกลับไปลงที่เดิมละเพราะมันจะมันจะย้อนกันไปย้อนกันมา
โอเค
บันไดต่ำของเราเนี่ย
คือถ้าทำในที่ต่ำบันไดก็จะต่ำท่านก็จะสะดวกแต่ถ้ามันเป็นที่สูงท่านก็ต้องทำบันไดเพิ่ม
นะ
โล่ง แน่นเลย มันก็จะเป็นสิบเอ็ดเมตรกับ กับตัวที่ออก ครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ด้าน มันจะอยู่ เมตรเก้าสิบคูณแปด สิบห้าเมตรอ่ะเวทีกับสิบหกเมตร
รวมเครื่องเสียงนะคะ
ไม่รวมนะครับอันนี้แค่ตัวเวทีเลย
หกหกสี่สองเมตร
นี่สิบเราจะเอาเท่าไหร่ สิบห้าเวทีเลย นี่สิบสี่ไปอีกพุทธ พร้อมป่ะ อันนี้สิบหกเมตรนี่มันจะอยู่ประมาณ
ตัวเวทีนะ
ตัวเวทีครับ อันนี้ แล้วก็ตัวเวที
ก็คือตัวเวทีกับแคทวอล์กมันควรจะอยู่ center ใช่ไหมถึงจะงามใช่ไหม
จริงๆแล้วก็ประมาณนั้นนะครับจริงๆแล้วแต่ถ้าผม จะจะวิเคราะห์เนาะถ้า ถ้า
ให้มันอยู่ center ต้องตัดสามต้นนี้ออกใช่ไหม
ครับ
ถ้าให้ center เนี่ยต้องตัดสามต้นนี้ออก
เยี่ยมมาก จะดูดี แต่ว่า
น้อมน้อม
ครับผม เดี๋ยวเราก็มา จะว่า
ดีแล้วแคทวอล์กดีแล้ว <laughs> center กลาง นี่ครับ พี่น้องแคบ
ก็จะประมาณนั้นแหละครับแล้วเด็กที่ถ้ารวมกับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้าถ้าถ้าเอาแค่ครึ่งนี้แหละหมายหมายถึงว่าปลายปลายเครื่องเสียงอยู่แค่ครึ่งนี้
มันก็แคบลงแหละครับเวทีก็เป็นเวทีเล็กมากเลย
แคบลงไปอีก มันจะไปถึงสุดนู่นแคทวอล์กก็อยู่ตรงนู้นแทนใช่ไหม
ถ้าเวทีเล็กมันก็ดูไม่สง่านี่ถ้าเป็นเวทีกลาง ครับ
ก็ไม่ต้องเปิดแบบนี้โทษ
มันก็
โทษถนน แต่ว่าเราเสียดายข้างหลังไงข้างหลังอะถ้าเป็นเวทีอะไรที่ทำหลังเวทีมันก็ไม่งามนะน่ะเสียดายข้างหลัง เสียดาย
เวที เครื่องเสียง ต้นมะม่วงฟังนี่ก็ต้อง
เล่น
เล่มไปเลยครับผมประมาณ
เล่มกิ่ง
อันนี้บ่ต้องบังเลย
ก็เนี่ยจะมีจะมีจิตอาสาวันที่ห้าก็เนี่ยแหละที่กลางหลังก็คือจะจัดการทำให้มันสวยงามเลย
ครับ ครับ
สิบแปดใบก็ พอดีต้น ปิดพอดี
มาวางคันมันบ่นั่นเขาก็วางพื้นก็ได้วางใหญ่เลยวางข้างล่างก็ได้
ขอดพอดี สามแถว อัดลัง
ว่าเป็นหยังเอ้ยเอาวาง พื้นก็ได้
ระวังนะ
เขาบ่ได้นั่น ก็คงจะโอเคครับ ครับถือว่าตาม
เพราะวันที่สิบเอ็ด ตั้งได้ไหมคะเพราะวันที่สองเราต้องมาประดับ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดเดี๋ยวก็ต้อง
วันที่สิบสองเราต้องประดับแล้ว
เจ็ดแปดเก้า
สิบสองคือประดับเราก็ต้อง
เก้า
ครับ
test ไฟ test เสียงแล้วค่ะ
เก้า เก้าสิบ
โอ้ จีเตอร์ตั้งไว้
สิบสองเนี่ยค่ะ
สิบ
สิบสองเนี่ยต้อง test แล้วนะเพราะว่า
เก้าสิบ
สิบเอ็ดตอนกลางกลางกลางวะประมาณช่วงเย็นเย็น
ได้
ได้อยู่ครับ
ค่ะสิบเอ็ดช่วงเย็นๆน่ะได้แล้วสิบสองเรามาเจ้าหน้าที่มาก็จะเริ่มประดับขึ้นป้ายนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วละสิบสองเนี่ยต้อง test ระบบเสียงไฟระบบไลฟ์สดอะไรต่างๆค่ะเพราะมันจะไม่มีเวลาให้ test แล้ว เพราะว่าเช้ามาก็คือเริ่มบวงสรวงเริ่มพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สี่มือห้ามือ ต้องเตรียมในงานหนึ่ง พอนะ
สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า
พองานสิบสามสิบสี่มา
ห้ามื้อ เตรียมก่อนสองมื้อ
ค่ะ สิบเอ็ดท่านก็มาตั้ง
สิบสองก็เทศ
ค่ำๆก็ได้อ่าค่ำๆก็ได้สิบสองเราก็จะขึ้นฉากขึ้นอะไรก็ว่าไป backdrop นู่นนี่นั่นเราก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะแล้วท่านก็ค่อย test ไฟตอนกลางคืน test ระบบไฟต่างๆตอนนี้ ไฟหม้อแปลงต่างๆอะไรเนี่ยต้องอำเภอต้องทำอะไรเพิ่มไหมรองรับเวทีเวที
จริงๆผมก็ต้อง ไฟอ่ะจริงๆอ่ะ มันก็แค่ แอล อี ดี ครับ กับเครื่องเสียงแล้วมันต้องคนละหมอแหละ
อือฮึ
เสียบหม้อบ่
เครื่องปั่นห้องกะที่แรกเขาว่ามันเสียเขาจอดได้
บ่เครื่องปั่นมันถ้า ถ้ามีงบเครื่องปั่นก็ได้อยู่แล้วแหละ
ดีป่ะ เครื่องปั่นมันจะบ่มีปัญหาเรื่องไฟ
เครื่องปั่นมันจะ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องสองหม้อครับ หม้อสามสิบแอมป์สองหม้อ อำเภอต้องลงไว้ให้ผม
ตรงข้างหลังเนี่ย
ด้านข้างหลังเวทีเลยครับแถวนี้ก็ได้ครับ
อืม
มันจะต่อระบบ
มันสิ
สามสิบแอมป์สอง
ตกบ่ล่ะ
ฮะ
หม้อ
ไฟ
เอาเรื่องว่า คันมันบ่ดึงกันคันมันอยู่ใกล้มันบ่เป็นหยังแหละ มันก็พอได้อยู่แหละแต่ว่า
เออใช่ใช่
ตัวนี้เยี่ยมจักโอ้ยบ่เบิดเด้
เอาฟรีมาตั้งให้ให้อำเภอเฮาฟรี
พอสิซีมันคือ
แล้วจะไม่ก็ลดราคาให้
โอ้เรียกว่า
เอ
หน่อย
มันเยอะเกินไปไหม
อเป็นหลักฐานให้หน่อย
เอาให้ให้ภาคปอใหญ่ทานด้วยแย่
ไป
พอใหญ่เอาก่อนขอบคุณมากครับ
อันนี้นะคะ
อ่า
อ่าอะไรนะมะม่วงหนึ่งถุงแรกกับเวที
เรื่องแรกครับ
พิจารณานะคะ
ขอบคุณ
ราคาพิเศษก็ยังดีบุญบ้านเฮา
พิเศษพิเศษจริงจริงเลยครับมานี่สุดยอดเลย
สวัสดีครับครับ
ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ
เอา
เอา
แก้แก้ง่วงแก้ง่วงค่ะ
เบื้องนี่ แนวแก่ แก่เขาเรียกว่าไอ้ซวง
ให้เครื่อง
อืม
มันขึ้นดึกกันแล้วค่ะ
เคลื่อนกับมาจากกรุงเทพฮอดบ้านคำแม่ผมมาสานิดนึง
อืม มีคนขับรถให้ไปแล้วค่ะ
นี่แล้วเซี่ยวนี่แล้วครับเอาท่านปอครับขอบคุณมาก
เอา
เอาซ้ำนี่แล้วเอา
ข้างหลังก็เหลือซ้ำนี่คนยาง
ค่ะ
<laughs> ยำโอ้ยแม่มือดำโอ้ยบ่ได้บ่ได้มือดำ
เอาไปกินเลย เอาไปกินบนรถค่ะนี่เอาไปกินบนรถมันสวย
ก็เป็นหยัง
ขอบคุณมากครับ แกงแกงม่วง ก็สรุปว่าโอเคครับมีรายละเอียดใดก็
นี่แหละ
อยากจัง ทักมาหาผมอาจจะเพิ่มเติมอะไร
ได้ได้ ค่ะ
ระบบผมก็รู้แล้วว่าประมาณนี้
โอเคค่ะ
จอพวกเวที
บอกคิดว่าบอกแล้วว่าใหญ่ขนาดนี้
ครับ ใหญ่ประมาณนี้แต่ว่าสูงขึ้นมาอีกเมตรนึง เพราะมัน สามเมตร
ขอบคุณค่ะท่านยังไง
ครับ ขอบคุณมากครับ
นัด
ครับ
นัดพระอาจารย์ต่อค่ะ
ขอบคุณมากครับ <laughs> โอ้ขอบคุณมากครับเอาท่านปอใหญ่
เดี๋ยวไปหาพระอาจารย์ต่อก่อน ค่ะ
โอ้เดินพระอาจารย์มาเลย
ครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ค่ะพระอาจารย์ท่านมาตั้งอุโมงค์ไฟ
ครับครับครับ
โอ้
ให้ค่ะ
อ๋อ
เอาพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับมาเบิ่งพื้นที่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
งานเขาคุ้นล้านประจำปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบหกของอำเภอโกสุมพิสัยครับสิบ สามสิบสี่ ห้าครับเจอ